ข่าวจราจรสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro ร่วมส่งความสดชื่นโดย น้ำมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรช คัดสรรสิ่งดีๆ จากวัตถุดิบธรรมชาติ
หน้าหนึ่งเช้านี้ สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย จริงจังกับภัย จริงใจกับคุณ ไปรษณีย์ไทยส่งทุกความสัมพันธ์ สู่ทุกความสำเร็จ และขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ค่ะเป็นเวลาของข่าวหน้าหนึ่งนะคะ คุณวิภาวันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้มคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เราจะเริ่มกันที่ข่าวเกี่ยวกับสัตว์สักนิดนึงนะคะ เมื่อวานนี้ <coughs> นะสุขสันต์วันเกิดหมูเด้งย้อนหลังสักนิดนึงค่ะ ลูกฮิปโปแคระชื่อดังระดับโลกนะคะ เรารู้กันอยู่แล้วนะว่าเขาเป็นดาราท่านหนึ่งนะคะเอ่อแห่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่จังหวัดชลบุรีเนาะตอนนี้หมูเด้งก็อายุครบหนึ่งขวบแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ Facebook ขาหมู and the Gang นะคะ เผยภาพแฟนคลับที่แห่ไปเยี่ยมชมเซเลบสาวอย่างคึกคักนะส่วนเจ้าตัวก็งีบหลับค่ะ หันก้นโชว์ให้แฟนๆนะคะทั้งนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองค่ะ คุณผู้ฟังเขาจะเปิดให้เด็กอายุไม่เกิน สิบสอง ปีนะส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรนะเข้าชมความน่ารักของหมูเด้งและสัตว์อื่นๆได้ฟรีนะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบนะจนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ ส่วนอีกข่าวนึงที่เกี่ยวกับสัตว์เหมือนกัน เมื่อวานนี้ก็มีข่าวดีนะคะทีมวิจัยเผยว่าพบฉลามครีบดำนะจำนวนมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตัวค่ะ ว่ายน้ำมาเต็มอ่าวมาหยาหมู่เกาะพีพีที่จังหวัดกระบี่นะส่งสัญญาณดีต่อสุขภาพของระบบนิเวศทางทะเลค่ะ
ค่ะ จากศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครตรวจสอบล่าสุด หกนาฬิกา มีฝนนะคะคุณผู้ฟัง ในเขตกรุงเทพมหานครนี่ฝนเล็กน้อย กระจายไปตามพื้นที่เขตสายไหม บางเขน จตุจักร บางซื่อ บางพลัด ตลิ่งชัน ทวีวัฒนา บางกอกน้อย พระนครราชเทวี บึงกุ่ม บางกะปิ สะพานสูง มีนบุรี ลาดกระบัง เคลื่อนที่ไปทางทิศใต้ค่อนตะวันออก อันนี้เป็นฝนน้อยๆ เล็กๆนะคะในเขตหลายเขตรอบกรุงเทพมหานครค่ะ
แล้วก็ไปต่อที่ข่าวเพิ่มเติมของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ค่ะ เมื่อวานแจ้งกลับมาเปิดระบบให้ประชาชนที่สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนะผ่านทางแอปพลิเคชัน Amazing Thailand หรือเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่งนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปนะหลังจากได้ปิดระบบชั่วคราวเพื่อทำการปรับปรุงพัฒนาระบบในส่วนที่เกี่ยวข้องตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยยืนยันว่าการดำเนินการในครั้งนี้เป็นไปอย่างราบรื่นนะไม่พบปัญหาในการลงทะเบียนแต่อย่างไรค่ะ
คุณพิชัยยุทธสืบดีลืมกระเป๋าสตางค์สีดำ มีเงินอยู่ สี่พัน บาท มีบัตร เอ ที เอ็ม มีบัตรประชาชน ระบุชื่อพิชัยยุทธสืบดี ขึ้นแท็กซี่ จากหมอชิดไปลงประชาสงเคราะห์ ยี่สิบเจ็ด ตอนตีสี่ นะคะ เป็นเขียวเหลืองจำทะเบียนไม่ได้นะคะ ขึ้นจากหมอชิดไปลงประชาสงเคราะห์ ยี่สิบเจ็ด ตอนตีสี่ลืมกระเป๋าสตางค์สีดำมีเงิน สี่พัน บาทมีบัตรประชาชนระบุชื่อพิชัยยุทธสืบดี คุณแท็กซี่ช่วยตรวจสอบด้วยนะคะ
แล้วก็เมื่อวานมีเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนที่พนัสนิคมนะคะ เพลิงลุกลามนะหลังข้างเคียงเสียหาย เอ่อ เมื่อ เมื่อวานนี้นะช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีมีเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่แปด ตำบลหนองเหียง นะอำเภอพนัสนิคมชลบุรีค่ะ ลักษณะเป็นบ้านไม้สองชั้น แต่ว่าปลูกติดกันหลายคูหานะคะ เพลิงไหม้เสียหายทั้งหมดสองหลังนะลุกลามหลังข้างเคียงทางเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยรถดับเพลิงเข้าดำเนินการใช้น้ำในการควบคุมเพลิงค่ะ <coughs> ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็สามารถคุมเพลิงไว้ได้ ในส่วนของ อ่า ในที่เกิดเหตุเนี่ยไม่พบผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต ส่วนสาเหตุเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวนของสน.พนัสนิคมค่ะ
ค่ะมีเหตุแผ่นดินไหว นะคะที่ประเทศเมียนมา เช็คกันก่อนนะคะว่ามีผลกระทบต่อประเทศไทยไหม สิบเอ็ด กรกฎาคมตีสี่ กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด สามจุดหนึ่ง ลึก สิบ กิโล ภายในพื้นที่ของเมียนมาค่ะ ศูนย์กลางห่างออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ สองร้อยสามสิบหก กิโลเมตรยังไม่มีรายงานที่มีผลกระทบใดๆในประเทศไทยค่ะ
แล้วก็ <coughs> ไปต่อที่ข่าวของทางตำรวจไซเบอร์นะคะ เตรียมที่จะเสนออัยการสูงสุดนะเอาผิดฮุนเซนผู้นำกัมพูชากรณีคลิปเสียงคุยกับนายกแพทองธารนะเป็นภัยต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและพรบคอมนะจะมีการเสนอในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ
อืม วันนี้ มีผู้คนสอบถามมานะคะ ทางด่วนฟรีไหมฟรีนะคะ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ยกเว้นค่าผ่านทาง ทางเฉลิมทางพิเศษมหาเฉลิมมหานคร หรือทางด่วนขั้นที่หนึ่งทางพิเศษศรีรัชหรือทางด่วนขั้นที่สองแล้วก็ทางพิเศษสายอุดรรัตยา วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ เป็นวันเข้าพรรษา นะคะก็ฟรีทางด่วนสามสามสายทางนี้ และตอนนี้นะคะที่ตรวจสอบดูนี่ทั้งสามสายทางยังวิ่งดี นะไม่มีปัญหาการจราจรใดๆ
แล้วก็ไปต่อที่ข่าวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ ก็ในช่วงอาทิตย์นี้ที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> ต้องบอกว่ามีข่าวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะทุกวันนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้สมเด็จพระสังฆราชค่ะ ประธานพระคติธรรมนะในวันอาสาฬหบูชานะคะ ท่ามกลางเทคโนโลยีสื่อสารรุดหน้าอย่างรวดเร็วนะความสงบสุขในโลกกลับถดถอยเสื่อมทรามลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะจงแน่วแน่ในสัมมาวาจาสังคมไทยร่มเย็นนะคะ แล้วก็เมื่อวานทางผอ.สำนักพุทธเนี่ยเตรียมที่จะผลักดันร่างของพรบคุ้มครองพระพุทธศาสนานะเอาผิดผู้ที่จงใจทำศาสนาเสื่อมเสีย นายอินทพรจันเอี่ยมค่ะผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวงการสงฆ์นะคะ กรณีที่มีพระหลายรูปเนี่ยเข้าไปพัวพันเชิงชู้สาวกับสีกากอล์ฟนะคะ ในเรื่องดังกล่าวเนี่ยทางนายสุชาติตันเจริญตรี อ่า นายสุชาติตันเจริญนะ อ่า รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้เรียกผู้อำนวยการศาลากลางพระพุทธศาสนาเข้าไปพูดคุยเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะขณะเดียวกันทางสำนักพุทธเองเนี่ยได้ไปคุยกับพระผู้ใหญ่หลายรูปค่ะเพื่อหาแนวทางป้องกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้ข้อสรุปในเบื้องต้นคุณผู้ฟัง อ่า บอกว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยจะผลักดันร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมพุทธศาสนิกชนในการอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาซึ่งได้เคยยกร่างไว้ในช่วงประมาณปี หกสี่ ถึง หกห้า นะคะ ส่วนเนื้อหาสำคัญในพระราชบัญญัติเนี้ยจะมีข้อกำหนดการลงโทษซึ่งสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทั้งตัวพระภิกษุเองแล้วก็ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ทางพุทธศาสนาเนี่ยเสื่อมเสียนะการอวดอุตริการบิดเบือนคำสอนหรือปาราชิกร้ายแรงก็จะมีบทลงโทษนะคะจะมีทั้ง อ่า ทั้งจำและปรับนะยกตัวอย่างเช่นผู้ใดได้รับคำวินิจฉัยถึงที่สุดว่าจะต้องอาบัติปาราชิกเนี่ยจะต้องได้รับโทษจำคุก หนึ่งถึงเจ็ด ปี ปรับ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ผู้ใดสมัครใจเสพเมถุนกับพระภิกษุสงฆ์สามเณรไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายนะมีความผิด <coughs> จะต้องจำคุก หนึ่งถึงเจ็ด ปี ปรับ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ภิกษุที่อวดอุตริมนุษยธรรมเรียกค่าเวทมนต์ทดลองของขลังแสดงตนเป็นอาจารย์บอกเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลนะถือว่ามีความผิดจำคุกหนึ่งปี ถึงเจ็ดปีปรับ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทค่ะ
ก็อีกหนึ่งสายทาง ซึ่งวิ่งเปิดให้วิ่งเพิ่มวันขึ้นมา เนื่องจากเป็นวันหยุดยาวนะคะ ทางหลวงสาย เอ็ม แปดสิบเอ็ด ปกติวิ่งศุกร์ถึงจันทร์ นะคะ แต่ว่าวันพฤหัสเป็นวันอาสาฬหบูชาเป็นวันหยุดราชการก็ เปิดเพิ่มค่ะ เป็น วันที่พฤหัสถึงจันทร์นะคะ สิบ กรกฎาคมถึง สิบสี่ กรกฎาคม ไม่เก็บค่าธรรมเนียม รถที่วิ่งจำกัดความเร็วที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฉพาะรถสี่ล้อ นะคะ เปิดโอกาสให้เป็นใช้เส้นทางนี้ในวันหยุดยาว นะคะ ด่านบางใหญ่ ด่านนครชัยศรี ด่านนครปฐมตะวันออก ด่านนครปฐมตะวันตก ด่านท่าม่วง ด่านท่ามะกา และด่านกาญจนบุรีค่ะ
แล้วก็ <coughs> ไปอัปเดตข่าวล่าสุดนะคะของทางสีกากอล์ฟเนี่ยแหล่งข่าวระดับสูงภายในกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็เผยว่าพบเส้นทางการเงินพัวพันสีกากอล์ฟแล้วเนี่ยผู้ฟังเพอเราเห็นตัวเลขเราก็น่าตกใจค่ะรวมแล้วเนี่ยณตอนนี้นะคะที่เขาค้นหาได้คือสิบห้าวัด นะล่าสุดพบ พระภิกษุสงฆ์เพิ่มอีกห้าวัดที่จังหวัดพิจิตรสองวัดนะเพชรบูรณ์ขอนแก่นสมุทรสาครจังหวัดละหนึ่งวัดค่ะมีตั้งแต่ระดับเจ้าอาวาสยันสมณศักดิ์สูงสุดก็คือชั้นเทพค่ะ
แล้วก็ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามเก้าจะ ทำการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นและซ้อมอพยพหนีไฟ สองวันนะ เมื่อวานวันหนึ่งละ วันนี้อีกวันหนึ่ง สิบเอ็ด กรกฎาคม แปดโมงเช้าถึงเที่ยงค่ะ ผ่านไปมาก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเพียงการซ้อมค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งข่าวใหญ่ไม่แพ้กันนะสำหรับนายก๊กอานนะคะตำรวจไทยเนี่ยเร่งล่าตัวก๊กอานตัวการใหญ่ <coughs> แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะค้น ยี่สิบ จุดยึดทรัพย์แล้วกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะมีการประสานอินเตอร์โพลออกหมายแดงล่าตัวนะยันถือสัญชาติกัมพูชาเพียงชาติเดียวยังไม่พบนักการเมืองไทยค่ะ
เอ่อ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญ บุญด้วยการสร้างกุศลบารมีบริจาคโลหิต ให้ทานชีวิตกับเพื่อนมนุษย์นะคะ บริจาคโลหิตที่ศูนย์บริการแห่งชาติถนนอังรีดูนังก็ได้ หรือว่าหน่วยรับบริจาคโลหิตประจำที่เจ็ดแห่งตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ แล้วก็ภาคบริการโลหิตแห่งชาติทั้งสิบสองแห่งทั่วประเทศ และโรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตแห่งชาติทั่วประเทศด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเขาไปรวบชายค้ายาบ้านะหาเงิน เอ่อแต่พอบอกเหตุผลแล้วเนี่ยนะคะมันก็ไม่ควรทำอยู่ดีนะบอกหาเงินค่าอาหารสัตว์นะเพราะว่าเลี้ยงหมาหกตัวเลี้ยงแมวยี่สิบสี่ตัวเมื่อวานฝ่ายปกครองของจังหวัดสระแก้วเนี่ยภายใต้การอำนวยการของนายปริญญาโพธิสัตว์นะผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะรวมไปถึงชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองของสระแก้วนะคะซึ่งดำเนินการแก้ไขเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดนะตามที่มีข้อร้องเรียนของประชาชนผ่านศูนย์อำนวยป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของสระแก้วเองนะคะเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมเป็นต้นมาค่ะก็มีการประสานการปฏิบัติชุดปฏิบัติการพิเศษอำเภอเมืองสระแก้วกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ไปรวบตัวผู้กระทำความผิดหนึ่งรายทราบชื่อต่อมาคือนายสุทนหรือโทนอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวสระแก้วเนี่ยแหละค่ะพร้อมของกลางเป็นยาบ้าจำนวนหนึ่งจากการสอบถามขณะเข้าจับกุมเนี่ยทางเจ้าที่สังเกตพบว่า เจ้าหน้าที่ที่จับกุมเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมามั่วสุมเสพยาบ้า สี่ถึงห้า คนนะภายในห้องของนายโทนนะคะโดยมีสุนัขและแมวอยู่ในบ้านจำนวนมากค่ะทางเจ้าที่ก็สอบถามว่าปกติทำงานอะไรนะทำไมถึงได้มาจำหน่ายยาเสพติด เขาก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยมีอาชีพหาปลาเพื่อนำไปขายนะได้เงินวันละ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทแต่ว่าตนเนี่ยเป็นคนที่รักสัตว์นะคะเลี้ยงแมวไว้ยี่สิบสี่ตัวหมาอีกหกตัวทำให้รายได้ไม่เพียงพอท้ายที่สุดจึงตัดสินใจนำยาบ้ามาขายนะคะทั้งนี้ หลังนำตัวไปสอบสวนเพื่อขยายผลทำบันทึกจับกุมที่ว่าการอำเภอแล้วเนี่ยจะนำตัวผู้ต้องหา หรือนายโทนเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสระแก้วดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ตามหาสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลเพศเมียสีขาว ชื่อเจ้าปูนปูนนะคะเป็นสุนัขตัวอ้วนๆบ้านเขาอยู่ถนน พระรามสองซอยหกสิบเก้าหรือว่าซอยข้างโลตัสพระรามสอง ประมาณบ่ายโมงของวันที่เจ็ดกรกฎาคมออกจากบ้านไปนิสัยเป็นสุนัขที่เขาขี้กลัวค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าใครเจอหรือว่าอุปการะไว้นี่ ส่งข่าวหน่อยนะคะมีรางวัลให้ สองพัน บาท ปูนปูนสุนัขพุดเดิ้ลเพศเมียสีขาวตัวอ้วนขาสั้นอายุห้าขวบแล้วค่ะออกจากบ้านไปหายออกจากบ้านไปซึ่งบ้านอยู่ซอยพระรามสองที่หกสิบเก้า นะคะตั้งแต่บ่ายโมงของวันที่เจ็ด ใครอุปการะไว้ส่งข่าวกันหน่อยนะคะมีรางวัลให้ด้วยค่ะ สองพัน บาทค่ะ
แล้วก็ไปต่อที่โจรค่ะซิ่งจักรยานยนต์บุกเข้าไปขโมยพัดลมในไซต์งานก่อสร้างนะหวังจะนำไปขายเอาเงินนะคะ แต่ถูกตำรวจจับทันควันนะเพราะอะไรนะคะเดี๋ยวลองมาฟังกันนะเมื่อวานนี้ที่ตำรวจสภ.เกาะสมุยนะร่วมกันจับกุมนายเจริญพงษ์หรือบาสอายุ ยี่สิบแปด ปีพร้อมของกลางเป็นพัดลมสีขาวหนึ่งตัวนะคะรถจักรยานยนต์ Honda นะ Honda Click หนึ่งคันนะยานพาหนะที่ใช้ก่อเหตุนะขณะที่อยู่ในห้องพักที่แคมป์พักคนงานก่อสร้างอำเภอเกาะสมุยค่ะคราวนี้พอในบาสเนี่ยเห็นตำรวจก็สงสัยว่าตำรวจรู้ได้ยังไงอะว่าตนเองเนี่ยเพิ่งไปขโมยพัดลมมานะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจึงบอกให้ผู้ต้องหาเนี่ยแกะพัดลมออกคุณผู้ฟังก็ไม่น่าเชื่อนะคะปรากฏว่าในพัดลมเนี่ยมี จี พี เอส นะซุกซ่อนเอาไว้ค่ะจากนั้นเนี่ยก็มันต้องจำนวนต่อหลักฐานนะคะเปิดปากรับสารภาพว่าไปขโมยมาเมื่อกลางดึกนะคะของเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมานะคะก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปลักทรัพย์ในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลแม่น้ำอำเภอเกาะสมุยนะตั้งใจจะนำไปขายแล้วก็เอาเงินมาใช้ค่ะท้ายที่สุดก็โดนส่งตัวให้พนักงานสอบสวนนะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
อันนี้เมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่มครึ่งน้ำป่าทะลักเข้าบ้านประชาชนในพื้นที่บ้านซ่านนะคะอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านค่ะ โอ้โหเข้าไปในบ้านเลยค่ะคุณผู้ฟัง จักรยานยนต์อะไรนี้จมน้ำเลยรถยนต์ก็จมน้ำนะคะ เอ่อได้รับผลกระทบ สามหลังคาเรือน นะเบื้องต้นเนี่ยที่ไล่ตรวจสอบดูมีที่มีน้ำเข้าไปในบ้านนี้ค่ะประมาณสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะ
แล้วก็ไปต่อที่ อ่า สักครู่นะคะ ไปต่อที่ข่าวนี้คุณผู้ฟังราคาน้ำมันโลกนะคะทรงตัวปิดตลาดในวันพุธที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาหลังความต้องการเชื้อเพลิงเนี่ยฟื้นตัวขึ้นนะคะตามรายงานข้อมูลของสหรัฐที่เปิดเผยสต็อกน้ำมันที่ลดลงมากกว่าที่คาดในสัปดาห์ก่อนรวมทั้งมีรายงานการโจมตีเรือในทะเลแดงค่ะและทรัมป์เนี่ยเตรียมที่จะจัดเก็บภาษีนำเข้าทองแดงนะคะราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะคะเพิ่มขึ้นสี่เซนต์หรือ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบจุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลณขณะที่ราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสอินเตอร์มีเดียตของสหรัฐเนี่ยปิดเพิ่มขึ้นห้าเซนต์หรือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบแปดจุดสามแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ
อันนี้ เกี่ยวกับการซ่อมรอยต่อสะพาน ข้ามแยกบางเขนนะคะซึ่งเริ่มจากช่องทางด้านขวาก่อน ได้รับ ข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณอรรถวุฒิ นะผู้รับเหมานะคะบอกว่า ตั้งแต่ทำงานมาเรื่อยๆตั้งแต่วันที่ วันที่เท่าไหร่วันที่สี่ วันที่เดี๋ยวนะ วันที่ ห้าหกเจ็ด มาเรื่อยๆเนี่ยนะคะ บอกว่าจะเริ่มเทปูนแล้วสำหรับหน้างานเร็วกว่าแผนและพยายามทำให้เสร็จภายในวันอาทิตย์ที่สิบสาม ก็เร็วกว่าปกติประมาณสองวันนะคะหลังจากนั้นก็จะขยับมาพื้นที่ช่องทางด้านซ้าย อันนี้เป็นความคืบหน้านะคะ เมื่อเช้านี้ที่ฉันผ่านมาก็ยังไม่มีปัญหาการจราจรนะคะ เห็นคนงานทำงานแต่เช้าเหมือนกันไม่แน่ใจว่าทำการตั้งแต่ช่วงกลางคืนหรือเปล่านะคะแต่ว่าผ่านไป เกือบเกือบหกนาฬิกาเกือบเกือบหกนาฬิกานั้นยังอยู่คนงานยังทำงานอยู่อาจจะมาล่วงช่วงเช้าหรือว่าตั้งแต่กลางคืนก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่าการจราจรใช้ได้ค่ะรถก็ผ่านได้เบียดเบียดกันขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็ลงมาแล้วก็โล่งสบายดีที่จะวิ่งเข้ามาหาสี่แยกเกษตรนะคะ
แล้วก็ไป <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วก็ไปต่ออีกข่าวนึงเป็นข่าวต่างประเทศนะคะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกานะเมื่อวานนี้มีการประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากบราซิลค่ะ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ฟังเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ้างว่าเพื่อปกป้องบริษัทเทคโนโลยีของสหรัฐ และก็ตอบโต้การล่าแม่มดนะต่อนายชาอีโบโซนารู อดีตผู้นำบราซิล แล้วก็พันธมิตรคนสำคัญนะคะ ประธานาธิบดีลูลาดาซิลวาเนี่ย นะซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบันของบราซิลเนี่ยก็สวนกลับนะคะ เตรียมที่จะใช้มาตรการตอบโต้นะเตือนบอกว่าอย่าแทรกแซงกิจการภายในนะประกาศดังกล่าวมีขึ้นจากเมื่อคืนที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐมีการร่อนจดหมายแจ้งภาษีกับอีกเจ็ดประเทศด้วยกันนะแล้วก็ในจำนวนเจ็ดประเทศเนี่ยนะคะมี ชาติอาเซียนสองชาติก็คือฟิลิปปินส์นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บรูไนที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ทรัมป์เนี่ยได้กล่าวโจมตีรัฐบาลบราซิลอย่างดุเดือดโดยกล่าวหาว่าบราซิลเนี่ยโจมตีเสรีภาพในการเลือกตั้งนะและสิทธิในการแสดงออกของชาวอเมริกันผ่านการเซ็นเซอร์แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของสหรัฐค่ะ ซึ่งรวมถึงทรัมป์มีเดียนะบริษัทของเขาเองแล้วก็ X ของอีลอน มัสก์นะคะซึ่งเคยถูกสั่งแบนชั่วคราวในบราซิลหลังจาก X ปฏิเสธที่จะแบนบัญชีที่รัฐบาลบราซิลระบุว่าการกระทำเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนเกี่ยวกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีบราซิลในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะแต่ว่าพอข่าวนี้ออกมาเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจมันไม่ได้มีอยู่แค่นั้นนะคุณผู้ฟังสหรัฐเนี่ยในความเป็นจริงได้เปรียบดุลการค้ากับบราซิลอยู่แล้วนะคะซึ่งทำให้การตัดสินใจขึ้นภาษีครั้งนี้ถูกมองว่ามีแรงจูงใจทางการเมืองมากกว่าจะเป็นเหตุผลทางเศรษฐกิจค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเชื่อมโยงกับการพิจารณาคดีนะของโบโซนารูแล้วก็การป้องกันบริษัทเทคโนโลยีของสหรัฐค่ะ
อันนี้มีการทดลองใช้ทางแยกต่างระดับบ้านแพ้ว ที่มีการก่อสร้างมาอูนานแล้วนะคะ ช่วงปิด สิบ ถึง สิบสี่ ก็จะทดลองใช้นะคะ เปิดทางแยกต่างระดับบ้านแพ้ว ขาเข้าชั่วคราวก่อน สองช่องจราจรคือเปิด ทิศทางจากพระรามสองวิ่งเข้าไปบ้านแพ้วทิศทางนี้ทิศทางเดียว นะคะวันที่สิบกรกฎาคมถึงสิบสี่กรกฎาคม มีป้ายเตือนป้ายบอกรายละเอียดอยู่นะคะ ก็ติด วิ่งปฏิบัติตามคำแนะนำของป้ายที่แจ้งเตือนอย่างเคร่งครัดนะคะ อันนี้เฉพาะทิศทางจากพระรามสองเข้าบ้านแพ้วค่ะที่ทดลองเปิดใช้ถึงสิบสี่ ถึงสิบสี่กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ คุณกีตาร์มีครบหรือยังคะข่าว
ค่ะ ขอหนูครบถ้วนแล้วนะคะใช่ค่ะ
ครบแล้วนะคะนี่คือข่าวหน้าหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตื่นมาให้กับไตตนะ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ วันนี้วันเข้าพรรษานะคะ เมื่อวานวันอาสาฬหบูชา แล้วก็นี่แหละมีแฟนเพจ ทั้งเป็นแฟนคลับเราด้วยติดตาม เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง Trafficpro ท่านนี้โอ้โห ตามเกือบทุกช่วงของรายการเราเลยก็ว่าได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกัน แล้วก็เรา ก็เป็นกำลังใจของพวกเรานะคะ แล้วก็เราก็จะสรรหาสิ่งดีๆมาแบ่งปันกัน แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องนี้ในช่วงนี้ก็ขออนุญาตนำเรื่องราวมาแบ่งปันกัน แล้วก็มี โพสต์เข้าไว้ใน inbox นะคะ ไปบอกว่าอยากจะให้คุยเรื่องอาสาฬหบูชา แล้วก็เข้าพรรษานะคะ โดยคุณสุมาชัยนะคะ ชื่อคุณสุมาชัย เราคุยเรื่องวันเข้าพรรษาไปแล้วเมื่อวาน ถ้าหากว่า ไม่ได้ติดตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราคุยเรื่องพระอัญญาโกณฑัญญะนะคะ ท่านเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา ถ้าไม่ได้ฟังก็ลองไปฟังใน YouTube หา YouTube ดูนะคะ ตื่นมาให้เนี่ยแหละค่ะ วันนี้เนี่ยเรื่องของเข้าพรรษา เราก็คงไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องมาเป็น เป็นมายังไง เพราะอะไรไง ชวนอย่างนี้เลยดีกว่า เมื่อเข้าพรรษาเนี่ยพระสงฆ์ท่านท่านอยู่กับที่ใช่ไหมคะด้วย นี่แหละฤดูกาลที่มัน มีฝนตกแล้วก็ถ้าออกไปข้างนอกก็จะเป็นการเบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์น้อยหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะคะเรามาชวนอย่างนี้ว่า พระภิกษุเนี่ยท่านจะมีอธิษฐานพรรษาอธิษฐานเมื่อเข้าพรรษาเนี่ยท่านก็จะประพฤติปฏิบัติตนถือว่าเป็นโอกาส ที่จะหยุดการจาริกนะคะแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตน เราก็เลยชวนฆราวาสอย่างเรานี่แหละนะคะคฤหัสถ์อย่างเรานี่แหละที่นอนเบียดบุตรอยู่นี่แหละนะคะเป็นภาษาทาง พระไตรปิฎกทางธรรมะนะคะนอนเบียดบุตรก็คือครองเรือนอยู่ยังทำมาหากินอยู่นี่แหละ เรามาชวนอธิษฐานพรรษากันดีไหมคะสามเดือนของเราเนี่ยแหละ ให้ครบเลยเหมือน คือเรามีพระเป็นถ้าเป็นผู้คำพูดสมัยนี้ก็คือท่านท่านเป็นผู้อบรมสั่งสอนเราเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้เรานะคะเราก็เออลองตามท่านดูท่านอธิษฐานพรรษาเราก็อธิษฐานพรรษาบ้างอธิษฐานในพุทธศาสนาเนี่ยแปลว่าตั้งใจมั่นแล้วทำให้สำเร็จ ลองสำรวจตัวเองนะคะอาจจะยังไม่สายเกินไปเพราะวันนี้วันเข้าพรรษาแล้ว อาจจะยังไม่สายเกินไปที่จะตั้งมั่นด้วยตนเองเนี่ยลองหาอะไรที่มัน มันมันเออเป็นสิ่งที่เราอยากขจัดอะเราอะไรที่มันเป็นลักษณะที่มันมันเด่นในตัวเราเด่นที่ว่านี่ก็คือโอ้โหมันเป็นตัวตัวร้ายของเราเลยแหละ อาการแบบนี้นิสัยแบบนี้เราอยากจะขจัดมันอะ <laughs> ลองตั้งดูตั้งอธิษฐานดูว่าเราจะขจัด สมมุติขจัดความถือสา ขจัดการถือสาคนเราจะขจัดให้ได้ในสามเดือนเนี้ย มันมาทางไหนล่ะการรับรู้มันมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันรับรู้เข้ามาแล้วล่ะแล้วเราก็อึดอัดฮึดฮัดหงุดหงิดรำคาญต้องมีสวนกลับอะไรเงี้ยเราขจัดมันทิ้งขจัดให้ได้ แรกๆมันอาจจะเนี่ยสัปดาห์แรกมันอาจจะคลุกคลุกคลักคลักลุ่มๆดอนๆนะคะแต่พอทำบ่อยๆทำนานๆเข้าเนี่ย มันจะขจัดของมันโดยอัตโนมัติได้ เราต้องทำให้ได้อย่างนี้ก็เลยชวนกันค่ะว่า เรามาชวนกันเนาะ พระท่าน เข้าพรรษาประพฤติปฏิบัติตน ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังเราเองเราก็อธิษฐานเหมือนกันตั้งใจมั่นแล้วทำให้สำเร็จ อะไรที่เราอยากขจัดอะไรที่เราอยากฝึกฝนตนเนี่ยลองให้โอกาสตัวเองสามเดือนนี่แหละที่เราจะลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เพราะหากเป็นพุทธศาสนิกชนแล้วถ้าบอกตัวเองอย่างนั้นนะคะ เมื่อรู้แล้วเนี่ยต้องลงมือทำ ไม่ทำมันไม่ได้เพราะมันไม่ได้ลิ้มรสนั้น รู้แล้วลงมือทำแล้วลิ้มรสผลสำเร็จนั้นได้ด้วยตนเอง ทำสามเดือนนี้ให้สำเร็จ แล้วเราจะมีกำลังใจที่ขยายต่อ โอ้ ได้แล้วนี่ สามเดือน ขอต่อเป็นเดือนที่สี่ก็แล้วกัน เดือนที่สี่ก็โอ้โห โอเคเลย ต่อเดือนที่ห้า มันก็จะไปได้เรื่อยๆ และคนที่ได้รับประโยชน์ไม่ใช่ใครที่ไหน คนแรกคือเราค่ะ และผู้คนรอบข้างก็ได้รับสิ่งนี้ไปด้วย การรักษาตนก็หมายถึงการรักษาผู้อื่นด้วย วันนี้แบ่งปันเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ ตื่นมาให้กับใจตนะที่นี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro วันนี้สวัสดีค่ะ